อาร์ต ฟอร์ แคนเซอร์ บาย ไอรีล ส่งมอบยาเม็ดแรกสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งผ่านโครงการยากำลังใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะ ที่จะส่งต่อกำลังใจให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งกันค่ะสำหรับโครงการยากำลังใจ เพื่อส่งมอบยาเม็ดแรกค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนำโดยคุณไอริลไตรสารศรีค่ะ ผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมระยะที่ 4 ค่ะ และผู้ก่อตั้ง อาร์ต ฟอร์ แคนเซอร์ บาย ไอรีล ค่ะ โดยมีพันธมิตรที่เข้าร่วมสนับสนุนโครงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันมะเร็งแห่งชาติ สถานวิทยามะเร็งศิริราชค่ะ และอีกมากมาย นอกจากนี้ค่ะยังมีเหล่าคนบันเทิงค่ะ ที่มาร่วมส่งต่อกำลังใจดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเก๋ชลดาค่ะ นุ่นลมิดา ซึ่งโครงการนี้ค่ะยังต้องการการสนับสนุนในการส่งต่อยากำลังใจค่ะ ให้ครบตามเป้าหมายจำนวน 20,000 ชุดค่ะ ให้แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็งทั่วประเทศ โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการกันได้ค่ะ ในการส่งต่อกำลังใจเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็ง หรือสมทบทุนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ สาขาศาลายา บัญชีออมทรัพย์ค่ะ ชื่อบัญชีบริษัท Art of Life วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดค่ะ เลขที่บัญชี 316-108-0704 ค่ะ
โครงการยากำลังใจก็เริ่มมาจากตัวเราเองอะค่ะที่เป็นผู้ป่วยแล้วก็เข้าใจผู้ป่วยว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งวันแรกที่รู้ข่าวร้ายเขารู้สึกยังไงรวมถึงคนข้างๆผู้ดูแลรู้สึกยังไงก็เลยอยากส่งต่อเป็นยาเม็ดแรกค่ะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งก่อนที่เขาจะได้รับการรักษาด้วยการให้คีโมฉายแสงหรือรักษาตามขั้นตอนทางการแพทย์ยาเม็ดแรกของผู้ป่วยมะเร็งก็คือกำลังใจที่จะทำให้มีความหวังในการรักษาแล้วก็มีความรู้ที่ถูกต้องนะคะที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ทำให้สามารถรู้ว่าจะเข้าถึงการรักษาอย่างไรนะคะแล้วก็ไม่หลงเชื่อข้อมูลผิดๆค่ะออยอยากให้ยากำลังใจนี้นะคะถูกส่งต่อไปถึงมือผู้ป่วยมะเร็งค่ะ 20,000 รายทั่วประเทศนะคะผ่านโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการประมาณ 30 โรงพยาบาลแล้วตอนนี้นะคะก็อยากให้ผู้ป่วยได้รับไปนะคะเมื่อวันแรกที่ได้รู้ว่าเป็นมะเร็งก็จะได้รู้สึกไม่โดดเดี่ยวมืดมนหรือว่าเคว้งคว้างไม่รู้จะทำตัวยังไงก็จะมีเหมือนอันเนี้ยเรียกว่าเป็นเหมือน first aid เนาะเหมือนแบบเป็นพอรู้ว่าเป็นมะเร็งปั๊บแบบได้อันนี้เลยแล้วก็จะรู้สึกว่ามีความหวังกำลังใจค่ะความพิเศษของยากำลังใจเวอร์ชัน2นะคะก็จะมีเหมือนเป็น QR code ค่ะที่จะเข้าสู่ LINE Chatbot นะคะก็คนไทยเล่น LINE เยอะก็จะทำให้เขาได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วนะคะแล้วก็ข้างในก็จะมีวิดีโอที่จะเป็นวิดีโอของผู้ป่วยนะคะที่เป็นผู้รอดชีวิตจากมะเร็งเนาะผู้ที่อยู่กับมะเร็งมาแล้วยังมีชีวิตอย่างมีความสุขก็จะเหมือนเป็นเม็ดยากำลังใจจากผู้ป่วยถึงผู้ป่วยค่ะการสนับสนุนนะคะจริงๆได้รับการสนับสนุนจากทั้งทาง สถาบันมะเร็งแห่งชาติ สถานวิทยามะเร็งแห่งชาติ แล้วก็เป็นเครือข่ายที่ทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยค่ะ รวมถึงศิลปินดาราที่น่ารักนะคะ จริงพี่เก๋ชลดาด้วย แล้วก็พี่นุ่นด้วยนะคะ ก็เหมือนเป็นภาคประชาชนนะคะ ที่เป็นกระบอกเสียงให้กับเรานะคะ ในการที่จะส่งต่อประโยชน์นี้ให้ถึงมือผู้ป่วยค่ะ แล้วก็ยังมีคุณปั๊มนะคะ คิ้วต่ำ แล้วก็เชฟน่านค่ะ ที่มาร่วมออกแบบในเรื่องของปกสมุด แล้วก็สูตรที่จะเป็นเมนูอาหารนะคะ เพื่อสุขภาพสำหรับผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
คือจริงๆก็ตอนแรกคือพี่เก๋ชลดาโทรมาชวนเนาะว่าแบบมีโครงการนี้เข้ามาก็ตกปากรับคำเลยค่ะเพราะว่าก็หนึ่งก็ตัวเองก็มีประสบการณ์ตรงเนาะจากครอบครัวจากคุณแม่แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเข้าใจความรู้สึกของทั้งผู้ป่วยและ คนที่ต้องดูแล เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรที่จะเสียหายที่เราจะเข้ามาร่วมกับโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
จริงก็จะบอกว่ากำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ มีทั้งทุกๆคนนะคะ ที่พยายามที่จะส่งต่อกำลังใจ แล้วก็ส่งต่อแนวทางในการรับมือกับโรคมะเร็ง ให้ผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ได้มีความหวังนะคะ ได้มีโอกาสรอดชีวิต แล้วก็สามารถมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงตลอดการรักษาค่ะ ค่ะ ใครที่รู้ข่าวโครงการนี้นะคะ จริงๆก็สามารถเข้าไปบริจาคได้ในช่องทางของ Facebook Fanpage Art for Cancer by Iril นะคะ แล้วก็จะมีเลขที่บัญชีที่จะสนับสนุนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่กี่บาทก็ถือว่าได้ช่วยนะคะ หรือช่วยบอกต่อแชร์ต่อให้เพื่อนๆผู้ป่วยรู้ถึงโครงการนี้ แล้วก็มารับยากำลังใจกันค่ะ
ก็ อยากให้อยู่กับปัจจุบันนะคะมีสติอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ทุกๆเช้าตื่นมาขอให้มีความสุขค่ะเพราะว่ามะเร็งเนาะไม่ชอบความสุข <chuckles> แต่เราควรจะมีความสุขใช่ค่ะ
เราก็ความสุขใส่เลย <chuckles>